โอ้ย น้ำตาไหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา ทำ โควิดเทสกันนะคะ คือเรา เมื่อ 2 วัน 3 วันที่แล้วนะคะ โดยประมาณก็ทางประเทศไทยก็ได้อนุมัติให้เครื่อง Rapid Test เป็นชุดคิดอะค่ะ สามารถตรวจหาเชื้อโควิดเองได้ที่บ้านนะคะ ให้อนุมัติให้พวกเอกชนหรือโรงพยาบาลต่างๆนำเข้ามาเพื่อ เป็นเหมือนช่องทางเลือกอีกวิธีหนึ่งของการตรวจหาเชื้อด้วยตัวเองทำได้เองง่ายๆที่บ้านนะคะ ซึ่งปกติแล้วทุกวันนี้เวลาเราตรวจหาเชื้อโควิดเราจะต้องไปที่โรงพยาบาลหรือไปที่ศูนย์แพทย์หรืออะไรต่างๆ โดยใช้วิธีการสวอปนะคะ ก็คือการ เข้าไปที่จมูกที่โพรงจมูกนะคะ แล้วก็ตรวจหาเชื้อภายใน 24 ชั่วโมงอย่างเงี้ยทางโรงพยาบาลหรือทางศูนย์แพทย์ต่างๆ ก็จะแจ้งผลกลับมาหาเรานะคะ ถ้าผลเป็นบวกคือพบเชื้อโควิด ถ้าผลเป็นลบคือไม่พบเชื้อนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เราก็จะลองมาแกะดูก่อนอื่นเลยจริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรามีถุงมือยางนะคะ เราก็ควรใส่ถุงมือยาง แต่ว่าคือทีนี้มาอยู่ที่บ้านนี้ บ้านนี้ไม่มีถุงมือยางนะคะ ก็เลย ใช้วิธีการเอาแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาด เช็ดโต๊ะให้สะอาดนะคะ เพื่อความปลอดภัย เราจะมาแกะดูกันว่าด้านในมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นก้าน นี่ Beauty Blogger ไหม มองไม่เห็น เป็นก้านสำลี ยาวๆไว้สำหรับสวอปเข้าไปในโพรงจมูกนะคะ ส่วนอันนี้เป็นชุดเทส คล้ายๆกับ ที่ตรวจครรภ์นะคะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดี แต่วันนี้เราไม่ได้มาตรวจครรภ์ค่ะ เรามาตรวจโควิด <laughs> ส่วนอันนี้ยี่ห้อนี้นะคะ มันก็จะเป็นน้ำยาอยู่ข้างใน ซีลไว้อย่างดี แล้วก็มีจุกปิดเอาไว้หยดในชุดนี้นะคะ คือแต่ละยี่ห้อก็มีอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแบบมันก็คล้ายๆกันหมด แค่แต่ละยี่ห้อจะแบบรูปร่างลักษณะจะต่างกันแค่นั้นเอง บางอันบางยี่ห้อก้านมันก็จะเล็กสั้นๆ บางยี่ห้อก้านมันก็จะยาว บางยี่ห้อน้ำยาหลอดน้ำยาเนี่ยก็จะมีเป็นยาวๆให้ แล้วมีน้ำยามาหยดต่างหาก แต่ยี่ห้อนี้มันมีน้ำยาอยู่ในนี้แล้ว เราจะยังไม่เปิดนะคะ จนกว่าเราจะสวอปเสร็จแล้วถึงเปิดแล้วก็จุ่มเข้าไป เรามาแกะอันนี้ดูก่อน อันนี้นะคะ มันจะมีตัว C กับตัว T เห็นชัดไหมอะ ถ้าตัว C หมายถึงว่าถ้ามันขึ้น หยดน้ำยาไปแล้วแล้วมันขึ้นตัว C ก็แสดงว่าเราวิธีการทำของเราถูกต้องแล้วก็เครื่องนี้คือเป็นผลนะคะไม่โมฆะแต่ถ้าตัว C ไม่ขึ้นมันก็จะเป็นโมฆะไปเราต้องใช้ชุดเทสอันใหม่นะคะ ถ้าเป็นตัว T ถ้าหยดน้ำยาไปแล้วขึ้นตัว T ก็แสดงว่ามีผลเป็นบวกคือมีเชื้อโควิดค่ะแต่ถ้าไม่มีตัว T ขึ้นก็แสดงว่าปลอดภัยไม่พบเชื้อค่ะอันนี้ระยะเวลาของยี่ห้อนี้จะทิ้งน้ำยาไว้หยดไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ ห้ามเกินจากนั้นเดี๋ยวผลจะคลาดเคลื่อนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตืดตืดตืดเสียงตื่นเต้น เวลาเราแกะอันนี้นะคะเราแกะด้านที่ไม่ใช่สำลีนะคะแกะด้านจับ แกะปุ๊บเราแยงจมูกปั่นจมูกข้างละอย่างน้อย4ครั้งหรือ15วินาที2ข้าง แหย่เข้าไปให้ลึกจนถึง ให้ลึกที่สุดอะค่ะถึงโพรงเลยมันก็จะแสบๆนิดนึงเนาะ รู้สึกพัดลมเปิดพัดลมแรงไปเดี๋ยวไปเบาพัดลม คอแห้งคอแห้งจิบน้ำก่อน ต่อค่ะ เฮ้ย เสียวเสียวเสียว อันนี้นะคะ สำลีเราจับแค่ปลายๆนะคะ เริ่มเลยแล้วกัน ปั่นวนข้างละ4ครั้งหรือ15วินาทีเดี๋ยวเราจะปั่นแล้วก็นับ1ถึง10แล้วกันเนาะ โอ้ยขอสองข้างนะคะเพื่อนๆ โอ้ย น้ำตาไหล เสร็จแล้วเราแกะน้ำยานี้นะคะเปิดฝาแล้วก็เอาที่เราแหย่จมูกเมื่อกี้ปั่นไปในหลอดนี้สัก10รอบนะคะ เวลาเราปั่นเราก็บีบตรงนี้หน่อยให้น้ำยามันทั่วสำลีเนาะ2 3 เฮ้ย 4น้ำตาไหล 5 6 7 8 9 10คิดว่าน่าจะท่วมแล้วน่าจะได้แล้วนะคะ เราเอาอันนี้ออก ปิดจุกค่ะ ปิดจุกนี้นะคะ น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลแล้วค่ะ แล้วเราก็ เตรียมหยด ใส่นี้ หยดสัก4หยดนะคะ ถ้าเรามาหยดไม่ออก 1 2 3โอเค ตอนนี้มันก็เป็นเวลา1 ทุ่มนะคะ 15-30 นาที เราก็คือจะดูผลแค่ 15 นาทีพอ แล้วเราก็จะกลับมาดูกันว่าตัวทีขีดตัวทีตรงนี้ค่ะ ขึ้นไหม ถ้าขึ้นตัวทีเส้นตัวทีตรงนี้แสดงว่าพบเชื้อนะคะ อุ๊ยตื่นเต้น
A few moments later.
ในระหว่างนี้นะคะ เราก็ตื่นเต้นอะทำอะไรดี ช่วงนี้ work from home นะคะ โต๊ะก็จะรกๆหน่อยค่ะ วันนี้เราก็อันนี้อวดซอยผมเองนะคะ มี reference เป็น ยูนาบี แต่ออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่เหมือน รอแป๊บนึงค่ะ
A few moments later.
เพื่อนๆ ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ ไปดูผลกันโอ้ตื่นเต้น นี่ไม่พบเชื้อโควิด โอเคนะคะ สรุปแล้วนะคะ ก็คือว่าผลเทสอันนี้นะคะ 15 นาทีแล้ว ไม่ควรเกินกว่า 30 นาที แล้วควรทิ้งไปได้เลย ไม่งั้นถ้าเรามาดูหลังจากนี้ผลจะคลาดเคลื่อนนะคะ ไม่มีขีดตรงตัวที แสดงว่าไม่พบเชื้อโควิดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผลของ Rapid Test นะคะ ก็ถามว่าผลจะ แน่นอน ขนาดไหนก็ประมาณ 70-80% นะคะ แต่ถ้า เพื่อความชัวร์ก็ควรจะต้องไปตรวจย้ำอีกทีที่โรงพยาบาล แต่ว่าพอดีเมื่อ 10 วันที่แล้วได้ไปตรวจสวอปมาที่โรงพยาบาล ตอนนั้นไม่พบเชื้อนะคะ อันนี้ก็คือผ่านมา10 กว่าวันแล้วค่ะ ก็เลยมาตรวจซ้ำรอบ2โดย Rapid Test ก็คือค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองปลอดภัยแล้วนะคะ ทุกคน ปลอดภัยแล้วค่ะ เย้ บ๊ายบาย